าม ย้อนไปในครั้งอดีตกาลเมื่อแสนกัปที่ผ่านมา ตรงกับยุคสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ในกรุงหังสวดี มีหญิงทาสคนหนึ่ง นางเลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยการขายแรงงาน ต้องทำงานรับใช้เพื่อแลกกับค่าจ้างเพียงเล็กน้อย เลี้ยงชีวิตไปวันๆ แต่แล้ววันหนึ่ง ความโชคดีก็เกิดขึ้นกับนาง เมื่อนางได้เห็นพระสุชาตะเถระ ซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังเที่ยวบิณฑบาต นางเกิดความศรัทธาในศีลาจารวัตรที่สงบเสงี่ยมของพระคุณเจ้า จึงได้ถวายขนมสามก้อน ซึ่งเป็นขนมที่นางได้มาโดยยาก นางบังเกิดมหาปิติอย่างยิ่ง ต้องการที่จะถวายทานให้มากยิ่งขึ้นไปอีก แต่ทว่าทรัพย์ที่มีอยู่นั้นช่างมีน้อยเหลือเกิน ในวันเดียวกันนั่นเอง นางจึงตัดสินใจตัดผมของตนออกขาย แล้วนำเงินมาซื้อสิ่งของต่างๆ ทำเป็นภัตตาหารที่ประณีต ถวายแด่พระสุชาตะเถระ นับว่านางเป็นผู้มีความศรัทธาอันแรงกล้า เพราะการตัดผมในยุคนั้น ถือว่าเป็นกาลกินี แต่ทว่านางก็มิได้หวั่นไหว ถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้า ด้วยอาการร่าเริงเบิกบาน พร้อมทั้งตั้งความปรารถนาว่า ด้วยผลแห่งบุญนี้ ขอให้ดิฉันได้เป็นภิกษุณีผู้มีปัญญามากเหมือนกับพระคุณเจ้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าด้วยเถิดเจ้าค่ะ นางได้สร้างบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนตลอดชีวิต เมื่อละจากโลกได้เข้าสู่สุคติ เวียนเกิดสร้างบารมีอยู่เพียงสุคติภพเท่านั้น การต่อมาในภัทรกัปนี้ ตรงกับพุทธกาลของพระโกนาคมสัมมาสัมพุทธเจ้า นางได้มาเกิดเป็นธิดาของตระกูลเศรษฐี มีทรัพย์สมบัติมากมาย เมื่อนางรู้เดียงสาแล้ว ได้ร่วมกับเพื่อนอีกสองคน สละทรัพย์จำนวนมาก สร้างวัดและที่พักสงฆ์อันโอโถงงดงาม มีพื้นที่บริเวณกว้างขวางและร่มรื่น ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีพระโกนาคมศาสดาทรงเป็นประธาน นางได้มุ่งบำเพ็ญบุญกุศล เป็นโยมอุปถากของพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา อยู่จนตลอดชีวิต ด้วยอานุภาพแห่งบุญในการสร้างอารามถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ในครั้งนั้น ทำให้นางได้เกิดวนเวียนอยู่แต่ในสวรรค์ทั้งหกชั้น เมื่อนางได้เกิดในสวรรค์ชั้นไหน ก็ได้เป็นมเหสีของเทวดาผู้เป็นพระราชาผู้ปกครองสวรรค์ในชั้นนั้นๆอีกด้วย ต่อมาในกาลสมัยแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า นางก็ได้มาเกิดเป็นเจ้าหญิง เป็นพระราชธิดาองค์ใหญ่ของพระเจ้ากิกี พระราชาแห่งนครพาราณสี ซึ่งพระนางพร้อมด้วยพระคณิษฐาได้พร้อมใจกันถือศีล ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ตลอดสองหมื่นปี และได้สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม น้อมถวายแด่พระกัสสปะพุทธเจ้าอีกด้วย ด้วยบุญกุศลที่พระนางกระทำไว้ ครั้นละจากโลกจึงได้ไปเสวยสุขอยู่ในทิพยวิมานบนสวงสวรรค์ตลอดกาลนาน วันเวลาผ่านไปยาวนาน จนมาถึงยุคของเราในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ปัจจุบัน พระนางก็มาบังเกิดเป็นเจ้าหญิง ในราชสกุลของพระเจ้ามัทธราช กรุงสาคละ แคว้นมัททะ พระนางทรงมีวรรณะดั่งทอง จึงมีพระนามว่าพระนางเขมา ครั้นพระนางทรงเจริญพระชันษา ได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร มีรูปกายที่สวยงามประหนึ่งนางฟ้าบนสวงสวรรค์ เนื่องจากพระนางเป็นผู้มัวเมาในรูปโฉมของตนเองว่ามีความงามเป็นเลิศ อีกทั้งได้ฟังมาว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมักจะกล่าวโทษของร่างกาย รูปร่างว่าเป็นของไม่งาม ไม่เที่ยง สักวันหนึ่งก็ต้องเสื่อมสลาย ไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่น จึงทำให้พระนางไม่กล้าไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสารทรงเป็นพุทธมามกะ และเป็นพระโสดาบันแล้ว มีความปรารถนาอยากจะให้พระมเหสีได้ฟังพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงชักชวนมเหสีให้ไปสู่พระอารามด้วยกันบ่อยๆ แต่พระนางก็บ่ายเบี่ยงเรื่อยมา พระราชาจึงทรงใช้กุศโลบายด้วยการให้เหล่านักกวี ประพันธ์ความงดงามของวัดพระเวฬุวันมหาวิหาร แล้วให้ไปขับร้องใกล้ๆ สถานที่ที่พระนางเขมาเทวีจะทรงได้ยิน เมื่อพระนางทรงได้สดับคำพรรณนาวัดพระเวฬุวันแล้ว ก็ปรารถนาจะเสด็จไปชมพระราชอุทยาน จึงทูลขออนุญาตพระราชาเพื่อไปทอดพระเนตร ด้วยความปรารถนาดี พระราชาได้ตรัสสั่งเหล่าบุรุษที่ไปพร้อมกับพระนางว่า หากพระเทวีจะกลับจากสวนโดยไม่ยอมเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ก็ให้บังคับพาพระนางไปให้ได้ พระนางจึงจำยอมไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นพระนางกำลังเสด็จมา ก็ทรงรู้ว่าแม้ในปัจจุบันชาตินี้ พระนางเขมาจะมัวเมาในรูปโฉมของตน แต่ด้วยบุญที่พระนางกระทำมาในอดีตชาตินั้น ก็มากมายมหาศาล เป็นผู้มีบารมีแก่กล้าเพียงพอที่จะได้บรรลุธรรม พระพุทธองค์จึงทรงเนรมิตรูปนางฟ้าขึ้นนางหนึ่ง ให้นั่งถือก้านใบตาลถวายงานพัดพระพุทธองค์อยู่ เมื่อพระนางเขมาเทวีเห็นเทพอัปสรนั้นแล้วทรงพระดำริว่า สตรีท่านนี้สวยงามประดุจเทพอัปสรก็ยังอุตส่าห์มาเฝ้าพระทศพล ถ้าเราเทียบกับนางแล้วก็เหมือนกับนางกากับนางหงส์ทีเดียว คิดดังนี้แล้ว พระนางก็ยืนดูนางฟ้านั้นด้วยใจที่เคลิบเคลิ้มหลงไหล ในทันใดนั้นเอง พระพุทธองค์ก็ใช้ฤทธานุภาพ เนรมิตให้รูปนางฟ้านั้นค่อยๆแปรเปลี่ยนไปตามวัย จากวัยสาวก็มีอายุมากขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นหญิงแก่ มีหนังเหี่ยวย่น ผมหงอก ฟันหัก หลังโกง แล้วรูปเนรมิตนั้นก็ล้มลงกลิ้งเกลือกพร้อมกับพัดใบตาล ร้องโอดครวญอย่างทุกข์ทรมาน และเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาของพระนาง พระนางเขมาเทวีได้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร และเนื่องจากพระนางเป็นผู้มีบุญบารมีที่สั่งสมไว้ดีแล้ว จึงสอนตนเองว่าสรีระที่งดงามถึงเพียงนี้ยังถึงความวิบัติ แม้สรีระของเราก็จักมีคติอย่างนี้เหมือนกัน ขณะที่กำลังมีดำริอยู่นั้น พระบรมศาสดาจึงตรัสแสดงพระธรรมเทศนาให้พระนางเกิดความสลดใจ เมื่อสิ้นพุทธดำรัส พระนางเขมาก็ได้บรรลุอรหัตผล กลายเป็นพระอรหันต์ในขณะที่ทรงอยู่ในอิริยาบถยืนนั่นเอง โดยปกติแล้ว ผู้ที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว จะต้องออกบวชเท่านั้น หากไม่ออกบวชก็จะต้องปรินิพพานหรือตายไป เพราะเพศภาวะของคฤหัสถ์ไม่สามารถจะรองรับคุณธรรมของความเป็นพระอรหันต์ได้ ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อทรงทราบว่าพระนางได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ทรงอนุญาตให้พระนางออกบวชเป็นภิกษุณีตามความประสงค์ เมื่อบวชแล้วท่านก็มีนามว่าพระเขมาเถรี ท่านเป็นภิกษุณีที่ฉลาดและมีปัญญามาก สามารถแสดงธรรมได้งดงาม แจ่มแจ้ง ด้วยเหตุนี้ในเวลาต่อมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงสถาปนาพระเขมาเถรีไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในด้านเป็นผู้มีปัญญามาก